ไม่มี
มีมันมี
มี ไม่มี
ไม่มี
มี
เงาะโรงเรียน
ไม่มี เถียงกรรมการเถียง
มันอร่อย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนแก้
กรรมการไม่มี
มันก็ยังเคยกินเลยอ่ะ
ภาษีไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มี
กูรอด
อ่า
เหี้ยเอ้ย
เอ๊ะไม่ไม่มึงไม่ได้โดนวิจารณ์ทีวะ
เออเราก็คาดหวังว่าว่าเทปนี้เราจะเล่น
กูว่า สี่
สาม
สอง
สองหนึ่ง กูทำตั้งเยอะไอ้เหี้ย
สุดยอด
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับกับช่องโชพาว
โชว์พาว
อ่ะผมเบียร์ SHOWPAL นะครับ
ผมเอฟโชพาวครับ
อ่าส่วนผมนะครับสมาชิกใหม่นะครับจากโชว์พาวครับ
แก่สุดแก่สุด
อาวุโสดีกว่าไหมอาวุโสดีกว่านะครับ
โอเคอาวุโส
อ่า
วันนี้มีเกมมาให้เล่นกัน
เกมอะไรดีครับวันนี้ที่เราจะเล่นกัน
วันนี้เดี๋ยวไปฟังกติกากันดีกว่าครับ
กติกาการแข่งขัน ให้ตอบคำตอบจากโจทย์ที่เราได้ตั้ง เวลาหมดที่ใครคนนั้นโดนทำโทษ
อ่ะฟังกติกากันแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรอบแรกกันเลยดีกว่า
อ่ารอบแรก
โอเค
คำถามแรกวันนี้คือจงบอกชื่อผลไม้สองพยางค์เริ่ม
มังคุด
ละมุด
ลำไย
แตงโม
ทุเรียน
มะเฟือง
มะไฟ
มะพร้าว
ส้มโอ
ลิ้นจี่ เอาแล้วไม่ใช่กูแล้ว
อย่าค้างไหน
แตงกวา
อะไรนะ
เอ้ยไม่ใช่แตงกวาแตงกวาไม่ได้
เอาแล้ว
เอาอะไรอะไรเอาเร็วเร็วเร็วยังได้อยู่
ไม่ได้
เอาอย่าคิดนานดิ
เดี๋ยวก่อนโอ้
โอ้เสียวแม่งเป็น
เอาเลย
เดี๋ยว
กูแล้วกูคิดก่อน
กูคนแป้งรอแล้วอ่ะ
ละกำ
เหี้ยเอ้ย
เหี้ยแล้วไง
เงาะป่า
เฮ้ย
ไม่มี
มีมันมี
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
มี
เงาะโรงเรียน
ไม่มี challenge ไหม
เหี้ย
challenge ไหม
อะไรเลยไม่มี
challenge เลย
ไม่มี
challenge เลยอ้าว search เงาะป่า
อ่ะกดหยุดเลยใคร challenge เมื่อกี้ใคร challenge
กูพี่จับ
อ่ะแล้วโดนโดนสองนะ
อ่ะโดนโดนกูอ่ะ
อ่า
โดนกู
โดนกู
มันไม่มี
โดนกูนะ
โดนกู
เงาะป่า
อ่ะ
มีเงาะป่ากูยังเคยกินอยู่เลยลูกมันมันจะมีขน
โอ้ยกูได้ของกูแล้วกูได้ของกูแล้ว
มันจะมีขนมันมีเงาะป่า
ถ้ามันถ้ามึงรอดปุ๊บวันมันให้กูปุ๊บกูรอดแล้ว
ไม่ ไม่
ในใจกู
ไม่
ตะกี้
มีแล้ว
ไม่คือมึงโดนแล้วถ้าถ้ามึง challenge มาแล้วไง
ใช่
ไม่มีค่ะ
เอ้
มี มี
ย
มึง search ดูดิ
อ่ะต่ออ่ะต่อ
ผลไม้เงาะป่า
search แล้ว search แล้ว
เงาะป่าชื่อวิทยาศาสตร์อูวาเรียไฮเออร์สตาแจ็คผลของเงาะป่าผลอ่อนสีเขียวเมื่อสุกสีแดงส้ม มีเนื้อใสฉ่ำน้ำหุ้มเมล็ดรับประทานได้มีรสเปรี้ยวอมหวาน
คณะกรรมการอย่าไป
อ่ะ
ไม่
เถียงคณะกรรมการ
ไม่ไม่ใช่
อ่ะโดน
อัดอัด
โดน
มันมี
อัดอัด
ไม่มี
จริงๆมันมี
ไม่มี
มีไหม
มันมี
มีไหม
ไม่มี
อ่ะถ้ากู search เจอถ้ากู search เจอ
ไอ้เหี้ยมันคือของโรงเรียนใช่ไหม
อ่าอ่า
ไม่มันมีผลไม้เงาะป่าจริง
นี่เถียง เถียงกรรมการนี่เถียงกรรมการเถียง
มันอร่อย
เดี๋ยวโดนแก้ภาษี
กรรมการไม่มี
มันกูยังเคยกินเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีถือว่าไม่มีคณะกรรมการตัดสินแล้วไม่มี
อ่ะ
นี่กูจะ
อัดต่อ
อ่า
พาจัดไอ้สัตว์เออ
นี่กูจะโดนตั้งแต่
เออ
นี่แรกเลยเหรอ
คนแรกเลยอ่ะ
พอมา
มาอ่ะ
กูก่อนเลย
มาเหี้ย
แล้วกูจะเละไหมอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเราก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วเราอัดคลิปอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
นี่ไง
<laughs> มือเลอะอย่างนี้อยู่
เออเงาะป่าไอ้สัตว์เงาะป่า
มันมีจริงๆอ่าสงกรานต์สงกรานต์
เงาะป่าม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 าเงาะป่ามา อืมเงาะป่
อืม
เงาะป่าอ่ะพอถือว่าโดนทำโทษแล้วไปอีกมันก็ไม่เลอะไปกว่า
า
ไปอีกมันก็ไม่เลอะไปกว่านี้แล้วถือว่าโดนทำโทษไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแค่ทีเดียวก็เต็มหน้าแล้วนะ
ก็คราวหน้าก็ไม่กลัวแล้วไง
โอเคมา
นี่ยังไม่หมดเวลาอีกเหรอเนี่ย
ไม่ไม่
โอ้ย
ไอ้ที่สองเลย
ข้อที่สองจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรี เริ่ม
นนทบุรี
สุพรรณบุรี
นครปฐมบุรี
อีกแล
เอาแล้้ว
ว
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยเรา challenge ได้อย่างเงี้ยเราเรา challenge ได้เนี่ยเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
challenge
ราชบุรีอ่ะต่อต่อเดี๋ยวไม่ได้เล่น
สุพรรณบุรี
เดี๋ยวเอฟไม่ให้พี่จ่าก่อนเหรอ
เฮ้ยสุพรรณไปแล้ว
เจอกัน
อ้าวเอาแล้ว
สุพรรณไปแล้ว
ครับนะ
เฮ้ยชอยเช็คด้วยใครพูดซ้ำยัง
แม่
ไอ้เหี้ยมีพาสเวิร์ดซะด้วยเอฟโดนไอเอฟ
เอาดิ
ไอดี
มาที่มาที่มาที่
มันมันต้องตั้งกติกาใหม่นะ
เฮ้ย
สามสามวิไม่ตอบโดนมาถึงเวลากด
เออ เอาเอาเอฟเอฟไอสัตว์นี่นี่
ห้า
มึงคิดนี่
สี่สาม
สาม
สองหนึ่ง
ไอ้เชี่ยตีเลยเอากูเลย
เดี๋ยว
คิดหัวนะ
เอฟจังหวัดบุรีแม่งเยอะแยะมึงคิดไม่ออกเลยเหรอ
กูคิดอะไรกระบี่โคราชน่านนครปฐมเต็มเลย
ไอ้เหี้ยเอ้
บุรี
โอ้ย
ย
ไม่มีเลยเฮีย
อายยากเลยด้วย
ตะกี้นึกอยู่เลยสิงห์บุรีสิงห์บุรียังนึกอยู่เลย
เออ
กูไปคิดถึง
เยอะแยะ มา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 ไม่ต้องพูด
อ่า
พยาบาล TikTok อ่ะเออโอ้ยเฮียเนี่ย
เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโดนแล้ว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 
ฮะ ไม่ไม่ไม่อ่ะอ่ะ
อ่าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ่าโดนแล้ว อื
ตายเฮีย
ม อ้าวทิพหายแล้วนี่ก็ไม่ได้โอ้เอาโอเคถือว่าโดนโทษไปก่อนอ่ะ
เห็นไหมเฮ้ยเท่
อ่ะเท่เท่มากเยี่ยม
ไอ้
เห็นไหมมึงอะปะอะไรไม่รู้
อุ้ยเย็น
แต่ว่า
เออ
โดนแล้วก็เหมือนไม่โดนแล้วตอนเนี้ย
เออ
ข้อสองข้อสามก็
ไม่เป็นไรพี่ไม่
โอเคแล้ว
มึงดูพี่จ่า
เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจ
อย่าคิดมากพี่คิดมาก
อ่ะโอเคโอเคโอเคแหมเตรียม
เข้าใจ เข้าใจ
มา
ชุดมาเตรียมชุดมาชุดเดียวด้วยเตรียมชุดมาชุดเดียวด้วย
อะไรพี่ อันนี้พี่ยังรอดอยู่นะ
เออ
อ่า
เออเฮ้ย
พี่
อ่าโอ
เกม
ยังรอด
เค
ไหวโอเค
คำถามต่อไปนะคะ ชื่อประเทศค่ะ เริ่ม
สิงคโปร์
มาเลเซีย
ไทย
พม่า
ลาว
อินโด
เวียดนาม
จีน
ตึงว่ะงานนี้ตึงว่ะ ฮ่องกง
สหรัฐอเมริกา
เม็กซิโก
สหรัฐเช็ก
ไอ้เชี่ยแสบตาคุยแล้ว
<laughs> เอาดีๆเอ้ยจะนะดิ
ไอ้
ห้า สี่
สี่
นะพม่าเวียดนาม
สาม
สาม
ไปแล้ว
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยกดดันนี้
ศูนย์
เอฟไอสัตว์
ฝรั่งเศสอิตาล
ประเทศมึงเยอะมากเลยนะ
ีเออเยอรมัน เยอะแยะไปหมด
พี่จับพี่จับพี่จับบ้างดิพี่จับบ้างดิ
ทั่วโลกเลยนะ
มึงโดนเยอะเหรอ
เออ
อ้าวใช่เฮ้ยโดนแล้วมันก็เหมือนไม่ได้
เราเราตั้งใจว่าเราจะไม่โดนเราสองคนเราตั้งใจว่าอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยเฮ้ยตอบในความคิดกูกะเล่นพี่จับเต็มที่นะ
ใช่กูก็ว่าเปิดคลิปแรกยังไงเราก็รอด
เออ เอ
เนี่ยมันก็จะไม่มีพื้นที่แล้ว
อ
โอเค
ไอ้เหี้ยมันยังเหลือหัวอยู่
มึงครั้งเดียวที่กู ข้อต่อไปก็แน่นอน
อันนี้ยอมให้หรือเปล่า
อ่ะอาหารต่อไปอาหาร
อันนี้ยอมให้หรือเปล่า
อาหารแล้วกูยังไงกูรอด
โอ้อาหารโอเค
เป็ดกู
มาอ่ะ
อ่ะ
คำถามต่อไปชื่ออาหารนะคะ เริ่ม
ผัดกะเพราหมูกรอบ
ผัดกะเพราไก่
ผัดกะเพราหมู
กระเพราหมูตุ๋น
ผัดกะเพราเนื้อ
นี่มึงจะเอาแต่กะเพราเลยหรือไงเนี่ย กะเพราทุกชนิดอ่ะ
ผัดพริกแกงเนื้อ
ผัดพริกแกงไก่
ผัดพริกแกงหมู
ผัดพริกแกงทุกชนิดไอ้แค่เอาอย่างนี้จริงๆเหรอ
ต้มจืดเต้าหู้
เออต้มจืดมะระ
แกงป่าไก่
ต้มจืด วุ้นเส้น
แตงแกงไตปลา
เอ่อ แกงส้มชะอมไข่
ยำวุ้นเส้น
ยำไก่
อะไร
ยำ
อะไรอะไรอะไรเร็ว
ยำทะเล
กุ้งเผา
ไก่ทอด
กูอีกแล้วเหรอ
เอ อ กูรอด
อ่า
เท่านี้ต่อเร็วกว่านี้นะตรงที่กูปุ๊บ ไม่มีในหัวแล้วสต็อกหมดแล้ว
ไม่รู้ในหัวกันไว้ก่อนแล้ว
เฮ้ยผมให้พี่ทำดีกว่า
ฮะ
หมดแล้วเหมือนกัน
มันไม่มีพื้นที่แล้วนะ
ทำไปเลย
นี่ดัชนีพิฆาต
โอ้โหดู
พี่จ่าแม่ง
โดนทั้งที
มีมันยังเหลือพื้นที่ไงยังเหลือพื้นที่ป้ายไง
โอ้ยขี้เบียร์เริ่มเหนียวแล้ว
นี่มันก็เต็มหน้า
เรายังเหลือ
ไอ้เหี้ย
แล้ว
เยอะเลยนะ
อื
อืม
ม
ว่ากูจะเริ่มขยับปากไม่ได้แล้ว
โดนซะบ้างผม ผมทอง ผมทองมึงเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยซานตาคลอส
ช่วยกูล้างบ้านด้วยสัตว์
เดี๋ยวฉากหลังบ้านนี่เป็นเก็บไปที่นี่ถ่ายคลิป
อ่า
คำถามต่อไปนะคะ จงบอกชื่ออาชีพค่ะ เริ่ม
หยุดหยุดเอฟแป๊บหนึ่งนะมึงเริ่มทุกตาเลยเหรอ
เออกูเลยกูจะอ้าปากกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ่ะกูให้มึงก่อนก็ได้มึงก็เริ่มก่อนเลย
อ่าหมอ
แพทย์
พยาบาล
ผู้ช่วย
กูช่วยอะไร
เดี๋ยวก่อนนะหมอแพทย์ไม่ใช่คนเดียวกันเหรอ
เออตายแล้วเอาแล้ว
ช่างมันมันไปละอ่ะ
อ่ะ
ผู้ช่วยพยาบาล
เอ่อบุรุษพยาบาล
เวนเป มึงฟังกูนะ
เดี๋ยว
ฟังกูนะฟังกูนะ มึงกับกูแล้วสองคนสะอาดอยู่คนเดียวเนี่ยเริ่มร่วงหมดแล้วเนี่ย
เออ เออ
เอาเร็วเดี๋ยวเวลาหมด
แห้งแล้ว อ่า
ต่อไป
เชฟ
คนกวาดขยะ
ไอ้เหี้ยอาชีพเยอะตั้งแยะ
เฮ้ยไม่ตัด
เภสัชกร
เออ คนจ้างคนกวาดขยะ
สถาปนิก
หมดเวลา
เหี้ยอะไรยังพูดเทศบาลอยู่เลย
เออ
กูคิดว่าอะไรเทศบาลแล้วกูคิดไม่ในหัวละ
เอาเอาเอฟเอฟ
ทำโทษทำโทษทำโทษ มีพื้นที่เหลือมีพื้นที่เหลือมีพื้นที่เหลือ
พื้นที่เหลือเยอะเกิน
อันนี้ไม่เข้าใจหรอกอันนี้นี่แหละนี่คนเดียวแหละ
พื้นที่เหลือ
โอเค
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ผมพี่ตามไม่เป็นไรพี่
อ่ะโอเคโอเคเออไม่เลอะไม่เลอะ
พี่สุดยอดมาก พี่เก่งกันเนี่ย
ไหนนะพี่
ใช่ไม่เลอะไม่เลอะ
พี่นี่แม่งรอดอยู่คนเดียวเลยนะ
เออพี่เก่งเก่งกันเนี่ย
เออไม่เลอะไม่เลอะไม่เลอะ
แม่งดูดิ
พี่เก่งสุดยอดเลย
เออไม่เลอะไม่เลอะไม่เลอะ
โอ้
เออ
จริงๆ เออนะ
พี่เก่งนะ
แดงแดงอยู่สองคน
เออดูหน้าผมบอกหน้าพี่จะใส่แล้วพี่เก่งพี่เก่งมากโอ้สุดยอด
เออดูดิเสื้อเพิ่ง
เออใช่
สุดยอด
เข้าปากไอ้เหี้ย
หน้าใสมาก ตัว ตัวเริ่มเลอะแล้ว
อะไรวะเอฟกูอ่อนแอวะไอ้เหี้ย
มึงไงเหี้ยเข้าปาก
นี่กูไม่ใส่เกลือให้มึงก็บุญแล้วเนี่ย
นี่ดีนะไม่เลยเทศกาลสงอ๋อ
มึงดูดิหน้าใส่อยู่คนเดียวเนี่ย
เรารู้แล้วว่าเทศกาลสงกรานต์เราไม่ได้เล่นเราทำงาน
เออใช่สงกรานต์เราทำงาน
เดี๋ยวเราก็เลยมาเล่นตอนนี้
อ่ะกูโดนก่อน
คำถามต่อไปนะคะ สัตว์ที่มีสี่ขาค่ะ เริ่ม
สมเสร็จ เอาละทีเครียดละ
เอาวนทางนี้เหรอ
ทางนี้เลยวนไปเลย
เออ
ควาย
วัว
กระรอก
สุนัข
แพะ
แมว
แกะ
แม่ไอ้เหี้ย
แม่ไม่ต้องขาอะไรเหี้ย
<laughs> ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
กระทิง
ไอ้ คาปิบาร่า
เสือ
สิงโต
กูจะพูดคนตัวสิงโตมึงนะ
อ่ะ
ไอ้ ตัวเหี้ยพูดคิดดิคิดคิด
อ่ะตัวเหี้ยก็ได้นะสีขาวกัน
อ่ะตัวเงินตัวทอง
อ่า
หมี
อ่า แรด
มีควาย
กระสู้
เนี่ยคือตัวอะไรวะ
กระสู้ไม่รู้จักไม่มี
หมี
ไม่มี
สัตว์สงวนอีกต่างหาก
โอ้ กูแล้วสินะ
อ่ากูได้กูละ
ละมั่ง
ยีราฟ เอาละหมดเวลา
ฮิปโป
กิ้งก่า
อีโกน่า หมดเวลาหมดเวลาเลย
เสือดำ
เสือเสือขาว
เออเดี๋ยวเสือขาว
มีดิเสือสีขาวอ่ะ
เสือเป็นกอกูข้ามไปแล้วเอา เฮ้ยกดสกิลมันกระดิ่งอ่ะ
เออ
เฮ้ยเร็ว
เออ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ช้าง
ม้า
แมมมอส อ้าวแมมมอสเลยกูตัวใหญ่
เออ
กระทิง
หมี
กระทิงไปแล้วครับกระทิงไปแล้วคร
กระทิงไปแล้วอ้าวอ้าวัอ้าวเอาคิด
บ
ลูปี
ดีๆ หมี
หมีไปแล้ว
ก็กูตอบเมื่อกี้นี่ไง
ไม่นี่นี่นี่พูดนี่นี่พูดหมี
หมีมาตั้งนานแล้ว
เอาละแพนด้า
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ๊ะไม่ไม่มึงไม่ได้โดนวิจารณ์ใช่ไหม
เออเราก็คาดหวังว่าว่าเทปนี้เราจะเละเทะไม่ไม่เละเทะนะไม่เละเทะ
กูว่า ผิดหวังในตัวมึงจริงเหรอเพื่อนแม่งเอ้ย
มันผิดเหี้ยอะไรวะ ให้กูคิดก่อนดิกูคิดก่อนเรื่องเหี้ยอะไรวะ
มึงคิดอะไรเยอะ
ไม่มีพื้นที่แล้วนะ
เนี่ย เออ
มันไม่มีพื้นที่นะ
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยโหทีนี้
อืม
ยาสระผมแล้ว
กูกะว่าจะไม่สระผมไอ้เหี้ย
ยาสระผมต้องเข้าแล้ว
เอาเหรอโอ้ยเอ้ยถ้างั้นมุมนี้ไม่ได้ดิ
ยาสระผมต้องเข้าแล้วเนี่ย ยาสระผมต้องเข้าแล้ว
ไอ้สลามเก๋เจอกู
ฮะไม่ได้ยิน
โอ้ยเหี้ยเข้าหูไอ้สัตว์เดียว
ไม่ทำโทษแล้วไม่ทำโทษแล้ว
พอพอแล้วพอแล้วเออเออ
พอโดนแล้วพอโดนแล้ว
ใช้คำว่าใช้คำว่า
โดนโดนมาเยอะมากแล้ว
เออใช่ใช่ใช่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว หัวกูเลยหนักมากๆตอนเนี้ย
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เงยหน้าดิเพื่อน
เงยหน้าสิสู้กล้องหน่อยดิสู้กล้องหน่อย
มึงคิดสิว่าคิดสิว่า สัตว์ที่สีขากูคิด แพนด้าปุ๊บก็หลินปิงที่ก็สัตว์ที่ไปชี้อะไรกันอีก
อันนั้นชื่อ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 ที่เรียก
แล้วมันชื่อ เออ
ไปช้าปุ๊บกูชี้แมมมอสกูว่ากูรอดแล้วนะ
อืม
เสือกเร็วอีกถ้ากูเร็วกว่านี้นิดเดียวนะมาแล้วมาที่เขาแล้ว
เออ โอเคโอเคมาเกมสุดท้าย
อ่า
คำถามต่อไปนะคะ จะเป็นแบรนด์โทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ เริ่มค่ะ
Apple
อย่านะ
เสี่ยวมี่
โอ้โห เลดมี่
vivo
อย่านะ
ซัมซุง
Oppo
Reno
Acer
ASUS
OnePlus
Lenovo
เอ็ม เอส ไอ
Acer
Acer ไปแล้ว
Acer ไปแล้ว
Acer ไปแล้ว ASUS
เอเซอร์ไปแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูแป๊บหนึ่งนะ
เอาไปเริ่มแห้งแล้วเหี้ยปากกูเนี่ย
เออ เอ่อไอ้เหี้ยฮาตาลีแล้วพัดลม ไอ้สัส
เทคโนโลยีเปล่า
บอดบอดบอดแป๊บนึงนะ
กูดูชื่อแอร์ก่อนไหมเนี่ย
นี่แล้วมีไปแล้ว ที ซี แอล
เอช พี
ไอพาสัต
ไอ้สัส
กูเอาเลย
เอ่อชาร์ป
โนเกีย
Windows Phone
ไม่ใช่ชื่อ
Windows Phone กับ Microsoft
อ่าโอเคไอ้เหี้ยกูเลยลืมชื่อของกูเลยแบล็คเบอร์รี่
เฮ้ยเร็วหมดเวลาหมดเวลาเลย
ฟิลิป
เฮ้ยเดี๋ยวฟิลิปน้ำยี่ห้อพัดลมไม่ใช่เหรอ
นี่คืออะไรไม่มีครับ
ไม่มีเหรอไม่มีไม่มีโทรศัพท์เหรอ
ไม่มี
ไม่มี หนัก หมดอย่างวะเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่
Oppo ไปแล้ว
นานนานพอตอบปุ๊บมาหนึ่งกูตายเลย
อ่ะ
ได้ยัง
นะ นึกค้างไว้ก่อน
กูคิดของกูแล้ว
ในห้าวิสุดท้ายอ่ะ
สี่สาม
สาม
สอง
สองหนึ่ง กูทำได้ไอ้เหี้ย
สุดยอด
โอเค เดี๋ยวถอดแป๊บแป๊บเดี๋ยวถอดแป๊บแป๊บเดี๋ยวถอดแป๊บแป๊บนึงนะ
คนคลีนคลีน
เอฟ เอฟ มามาคนละมือคนละมือ
มา ไอ้เหี้ยต่อมานานแล้วเหนียวเหนียวอยู่แล้วนื่นเลย
บอกเนี่ย
เฮ้ยเราต้องขอความเขาก่อน
เออไม่ใช่อะไรนะที่กูหาเกมสุดท้ายอ่ะให้เขาตอบไม่ได้นี่แหละ
เอ้ย
อ่ะเต็มที่เลยเต็มที่เลย
อ่ะ
เฮ้ยพี่ขอโทษนะครับ
อ่ะถือว่า อ่ะครับ
ขอโทษนะคร
เบาๆพอ
ครับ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 
ับ
พี่พี่ทำเราเบาๆมา
ผมครับผม
เออ
ตลอด
ได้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 
ใช่เอาเบามาตลอด
อืมได้เลยได้เลย อืม
เฮ้ยพี่โหหมดที่แล้วอะโทษนะพี่
เฮ้ยมันก็ทางกันเหี้ยเกินไปไอ้
อืม
เออ
เหี้ย
อืม
เอฟบังกล้องอะเอฟโอ้พี่
เออบางกล้องว่าไหมกล้องถ่ายมาติด
โทษโทษโทษเออ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันมันป้ายครั้งเดียวไม่ใช่เหรออันนี้มัน
ลุก
อันนี้มันกี่ครั้งเนี่ย การลงโทษมันครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ
บอกให้กรรมการนะตั้งกระทะทอดเนี่ยสามคนลงหม้อทอดกัน รวมๆไปเลย
เฮ้ย โอเค
โอเคเราปิดคลิปเลยดีกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อย
ต้องแยกห้องน้ำกันอีก
เฮ้ยจับมือเลยโหรับ
สุดยอดทำสำเร็จเว้ยในที่สุดเราก็เจอโจทย์จน
สำเร็จเว้ยทำการ เออ
โอ้โห
ได้
เออ
โอ้โห
คลีนคลีน
อันนี้ทอดก่อนเลยนะเยอะสุดแล้ว
หนักหนักกว่าเล่นสงกรานต์เลยนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่ไม่เคยโดนขนาดนี้มาก่อน
โอเค
อ่ะโอเค
ไป จบไปแล้วนะครับกับ SHOWPAL อี พี นี้
ใช่ครับ
อี พี หน้าอยากจะให้เราทำอะไรเม้นไว้ด้านล่าง นะ
แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับกด subscribe ให้เราด้วย
โอเค แม่นแล้วแม่นแล้วติดตามเราได้นะจ๊ะ
ครับ
พูดอะไรหน่อยไหมเอฟ
สวัสดีครับ
โอเคโอเค
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
bye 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 เจอกันเจอกัน ไปอาบน้ำกันเลย
พี่แม่งโคตรโชคดีเลยโดนข้อเดียวเอง
คัดไปเลยครับ